สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ข่าวดังออนไลน์ News update ฝากทุกท่านกด Like กดติดตามกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าเปิดประวัติอาจารย์เอจักรพรรดิพ่อค้าคนขยัน สู่คนดังสายมูเตลู มีลูกศิษย์กราบไหว้ เป็นอีกหนึ่งคนดังในโซเชียลมีเดียที่แฟนๆต่างขนานนามว่าใจบุญ ชอบช่วยเหลือผู้คนสำหรับอาจารย์เอจักรพรรดิหรืออาจารย์เอธนกฤษโรจนะตรีภูมิ เจ้าของบริษัทจักรพรรดิมั่งคั่ง ซึ่งหากใครได้ติดตามเส้นทางชีวิตของเจ้าตัว จะรู้ว่าไม่ง่าย และในตอนแรกอาจจะไม่ได้รวย ด้วยกลีบกุหลาบอย่างที่ใครเข้าใจ ย้อนกลับไปในช่วงชีวิตก่อนที่จะเป็นคนดังบนแพลตฟอร์ม TikTok อาจารย์เอเคยเป็นพ่อค้าขายครีมมาก่อน จากนั้นก็เริ่มเป็นที่รู้จักในวงกว้าง เมื่อไปออกรายการอายุน้อยร้อยล้าน ในนาม เอ นีออน เนื่องจากในตอนนั้นอาจารย์คือนักธุรกิจที่ใช้โมเดล Dropship หรือการขายสินค้าแบบไม่ต้องสต็อกสินค้า ลักษณะของโมเดลดังกล่าวนั้น จะช่วยลดความเสี่ยงในการทำธุรกิจ รายได้ที่เข้ามาก็มาจากเปอร์เซ็นต์การขายสินค้า ทำให้ธุรกิจที่ดำเนินอยู่นั้นมีรายได้ หนึ่งร้อย ล้านต่อปี ติดต่อกันถึง ห้า ปี กระทั่งมาเจอวิกฤตโควิดระบาด และเศรษฐกิจทำให้สิ่งที่มีอยู่ในมือนั้น ต้องหยุดชะงักลงต่อมาชีวิตของอาจารย์เอนั้นกลับมาพลิกฟื้นอีกครั้ง หลังจากมีโอกาสได้คุยกับสินแสและได้รับคำแนะนำมากมาย อีกทั้งเจ้าตัวยังเคย บอกในคลิปด้วยว่าสามารถพลิกให้กลับมารวยได้ เนื่องจากบูชาเทพที่เคารพนับถือ เส้นทางสู่สายบุญอาจารย์เอจักรพรรดิจนมีคนกราบไหว้มากมาย จากนั้นอาจารย์ก็ได้เดินทางเข้าสู่สายมูอย่างจริงจัง ทำคลิปวิดีโอลงบนโซเชียลมีเดีย ให้ผู้ติดตามได้ติดตามโดยบอกว่าตนจะนั่งสมาธิทุกวันตั้งแต่ สามสิบ นาทีจนถึง สอง ชั่วโมง ส่วนห้องพระก็มีทั้งพระและเทพกระทั่งผู้ติดตามได้ตั้งคำถามว่ามูอย่างไรให้รวย ซึ่ง อาจารย์เอก็ได้ทำคลิปอธิบายเอาไว้ด้วย และอาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้ลูกศิษย์ลูกหามีจิตศรัทธาและเคารพเลื่อมใส นอกจากนี้อาจารย์คนดังยังได้ประกอบธุรกิจเกี่ยวกับความเชื่อเช่นการบูชาปีเสียอีกด้วย อย่างไรก็ตามในช่วงนี้อาจจะเห็นว่าในโลกออนไลน์มีการแชร์คลิปลูกศิษย์จากทั่วประเทศเดินทางมาทำบุญยังเทวาลัยที่อาจารย์สร้างขึ้น โดยมีเป้าหมายเพื่อให้ผู้คนได้เข้ามากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งก็มีลูกศิษย์ที่สมหวังได้รับพรที่ขอจากเทวาลัยและเดินทางกลับมาทำบุญตามที่บนไว้ด้วย ความคืบหน้าภูเก็ตรวมตัวขับไล่ ประชาชนเดือดเคสฝรั่งเตะหมอทำพิษชาวภูเก็ตลุกฮือขับไล่ทวงคืนหาดยามู สามมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากกรณีฝรั่งทำร้ายหมอจนกลายเป็นข่าวดังไม่กี่วันที่ผ่านมา ล่าสุด สามมีนาคมเวลาประมาณ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นมา ชาวภูเก็ตรวมตัวกันทวงคืนหาดยามู ภายใต้สโลแกน Get Out David ซึ่งมีประชาชนเดินทางมารวมตัวกันกว่า สามร้อย ราย บริเวณชายหาดยามู ตรงจุดบันไดที่เกิดเหตุ พิพาทระหว่างแพทย์หญิงและชาวต่างชาติ ชาวสวิตเซอร์แลนด์ โดยกิจกรรมดังกล่าวนั้นมีการเขียนป้ายและมีการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ มีการตะโกนขับไล่ต่อว่าอย่างต่อเนื่องเบื้องต้น รายงานทราบมาว่าชายชาวต่างชาติ คู่กรณีของแพทย์หญิงไม่ได้อยู่ภายในวิลล่าดังกล่าว ตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาเนื่องจากไม่พบรถยนต์ของชายชาวต่างชาติ ซึ่งขณะนี้ยังคงเก็บตัวเงียบ แต่ประชาชนยังคงทยอยเดินทางมาที่หาดยามูเพื่อเป็นการแสดงออกอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ยังมีชาวบ้านหรือคนในพื้นที่จำนวนหนึ่งทำการถือป้ายกระดาษแสดงออกในการทวงพื้นที่สาธารณะคืน ก็คือโดยมีข้อความเขียนไว้ประมาณว่าขอให้เจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบพื้นที่หน้าหาดในจังหวัดภูเก็ตให้มีการรังวัดพิกัด ตรวจสอบพื้นที่หน้าหาดทั้งจังหวัดที่มีหน้าหาดพร้อมปักหมุดด้วยหรือคืนหาดให้กับชาวบ้านเป็นต้นบางรายมีการนำธงชาติไทยมาถือเพื่อแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ทั้งนี้ จากการสอบถามผู้มาร่วมกิจกรรมบอกว่าเหตุการณ์หมอถูกฝรั่งทำร้ายน่าจะเป็นเรื่องจริงตนมาให้กำลังใจคุณหมอจากข่าวที่นำเสนอรู้สึกว่าพฤติกรรมของฝรั่งคนนี้ยากที่จะยอมรับได้จึงมาร่วมกันแสดงพลังต่อต้านพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมเพื่อให้สังคมนี้อยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสุขมีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เท่าเทียมกัน ยิ่งเป็นการกระทำต่อผู้หญิงให้อภัยไม่ได้ความคืบหน้างานเข้ารัวๆสั่งรื้อเพิ่มสองจุดวิลล่ารุกที่สาธารณะจุดเกิดเหตุฝรั่งเตะหมอจากกรณีฝรั่งเตะหมอโดยแพทย์หญิงโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งในภูเก็ตได้แจ้งความดำเนินคดีกับนายเดวิดชายชาวต่างชาติเจ้าของศูนย์อนุรักษ์ช้างได้ทำร้ายร่างกายโดยเตะเข้าที่หลังขณะที่นั่งชมจันทร์ อยู่ที่บันไดทางลงชายหาดในวิลล่าหรูและถูกชายชาวต่างชาติพร้อมภรรยาคนไทยพูดจาดูหมิ่นเหยียดหยามแถมยังข่มขู่อ้างรู้จักกับนายตำรวจใหญ่แต่ชายชาวต่างชาติปฏิเสธโดยอ้างว่าสะดุดไปโดนแพทย์หญิง ก่อนที่ต่อมานายเดวิดชายชาวต่างชาติพร้อมกับภรรยาคนไทยและทนายความได้เดินทางเข้าพบรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตยกมือไหว้ขอโทษชาวไทยทุกคนสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบอกเสียใจมากที่ผ่านมารักเมืองไทยมาก แม้ตนเป็นชาวสวิตเซอร์แลนด์แต่ตอนนี้เมืองไทยคือบ้านไม่คิดว่าเหตุการณ์จะบานปลายขนาดนี้พร้อมอธิบายถึงสาเหตุที่อารมณ์เสียและทำพฤติกรรมแบบนี้ว่าทุกสัปดาห์มักจะมีคนเข้ามาที่บริเวณดังกล่าวที่นายเดวิดคิดว่าเป็นพื้นที่ส่วนตัวและก่อนหน้านั้นยังมีกลุ่มชาวจีนประมาณ เจ็ดถึงแปด คนเข้ามาในพื้นที่สนามหญ้าจึงทำให้เกิดความกังวลว่ากลุ่มคนพวกนี้จะเข้ามาทำอะไรที่ไม่ดีกับภรรยาซึ่งล่าสุด สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพจ เฟซบุ๊ก ภูเก็ตไทมส์ ได้เปิดเผยว่านายกเทศมนตรีตำบลป่าคลอกได้ความคืบหน้าการตรวจสอบการปลูกสิ่งก่อสร้างของวิลล่าที่เป็นจุดเกิดเหตุเพิ่มเติมโดยพบว่าได้มีการก่อสร้างอาคารรุกล้ำพื้นที่สาธารณะชายหาดซึ่งประกอบไปด้วย หนึ่ง แนวบันไดไม้ขนาดกว้างประมาณ หนึ่งจุดสองสาม เมตรยาว สี่จุดเจ็ด เมตรจำนวนหนึ่งแห่ง สอง ลานนั่งเล่นไม้ขนาดกว้างประมาณ สี่จุดแปด เมตรยาว สี่จุดเจ็ด เมตร จำนวนหนึ่งแห่ง สาม แนวบันไดคอนกรีตขนาดกว้างประมาณ สามจุดสามแปด เมตรยาว หนึ่งจุดหก เมตรจำนวนหนึ่งแห่ง สี่ แนวกำแพงกันดินหินกล่องสูงประมาณ หนึ่ง เมตรยาว สิบแปดจุดเก้า เมตร เพื่อให้มีการดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปโดยให้รื้อถอนภายใน สามสิบ วันนับจากวันที่มีการแจ้งความดำเนินคดีผู้ถูกร้องสามารถอุทธรณ์คำสั่งดังกล่าวได้แต่ถ้าไม่อุทธรณ์คำสั่งภายใน สามสิบ วันและไม่มีการรื้อถอนทางเทศบาลจะเข้าไปดำเนินการรื้อถอนเอง ทั้งนี้เทศบาลตำบลป่าคลอกได้มีการตรวจสอบการที่สิ่งปลูกสร้างของวิลล่าเป็นจุดที่เกิดเหตุเพิ่มเติมพบสิ่งปลูกสร้างรุกล้ำที่สาธารณะวงเล็บชายหาดนอกเหนือจากบันไดคอนกรีตขั้นที่ สองถึงสี่ ที่เป็นจุดเกิดเหตุยังมีอีกสองจุดที่ทางเทศบาลตำบลป่าคลอกสั่งให้มีการรื้อถอนคือบันไดไม้และลานนั่งเล่นไม้